นี่ครับเตะคืนเลย
ใครจะไปไหนกดแชร์ทิ้งไว้หน้าเฟซตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูช็อตสวยๆครับแม่ยกนี้นี่น่าจะมี เอาเร่งเกมขึ้นมาครับพนมกร แต่ว่ายกนี้ทรัพย์บุญเติมแข้งขวานี่หนักขึ้นโอ้โห ขวาพนมกรไอเตะหนักเตะแรงไม่เท่าไหร่เสียงเชียร์ดังด้วยดิ
โอ้ทีต่อทีใส่กันหนักๆเลยแหละครับ ที่ท่อนแขนซ้ายครับมีแดงเลื่อนๆขึ้นมาครับ ท่อนแขนซ้ายของพนมกรครับโดนพิษแข้งของทรัพย์บุญเติมแล้วครับ แข้งขวาเตะเข้าไปครับ พนมกร
ทรัพย์บุญเติมโยกตั้งรับครับโยกแข้งขวาแรงๆคืนไปแม่เสียงดังดีครับพนมกรสืบเข้ามาใจตรงกันซ้ายกับขวาหน้าแข้งชนกันครับหมัดขวามาครับทรัพย์บุญเติมจับในทันทีดูในบ้างดูในดีๆศอกมีไหมศอกมาแล้วเอ้าหมัดด้วย
โอ้ในระยะประชิดพยายามสะบัดศอกเอาเลยครับ
แข้งซ้ายดิโอ้
สั้นๆนะครับ แข้งซ้ายแล้วเสียบคืนครับ
แม่ซ้ายออกเร็วครับพนมกร เกมเริ่มตื่นเต้นแล้วครับแบบนี้ครับหนักๆแรงๆแล้วก็เน้นกันทั้งคู่ ใกล้ๆครับ จังหวะที่ใครโยกไปก่อนครับทางด้านของมุมแดงนี่ครับเขี่ยนิดเดียวครับแม่มีลูกเก่าครับทรัพย์บุญเติม
โอ้โหเนี่ยครับเดินขยับก็จริงครับ แต่ว่าโดนทรัพย์บุญเติมชิงออกก่อนครับส่วนตัวเองพนมกรนี่โต้คืนด้วยแข้งขวาครับเอาแข้งขวาจับได้โต้คืนด้วยขวาครับ เอาให้แบบว่าแหมเต็มคำกันไปเลยครับ
โอ้โหหมัดขวากับแข้งซ้ายเอ้า แม่ยกนี้นี่ถ้าดูอาวุธตั้งแต่ระฆังเคาะมานะครับยกที่3นี่ใกล้เคียงกันมากครับ จังหวะเป็นของใครคนนั้นได้ครับต่างคนต่างได้ต่างคนต่างโดนแต่สำคัญคือเวลาน้ำเงินเนี่ยทางด้านของพนมกรออกอาวุธนี่เสียงเชียร์นี่ดังกว่าเยอะเลยคุณเอก
อัดฉีดก็มาด้วยนะครับ
50,000
50,000 ครึ่งแสนนะครับ เดี๋ยวดูครับได้ไม่ได้ครับ ขยับเข้ามาครับเตะขวาเจอหมัดขวาขึ้นไปครับมีศอกครับ มีศอกขึ้นมาครับ
อ้าวอ้าวอ้าว เอาเซ่อ้าวเกี่ยวลงได้บ้างแล้วอ้าว ป้าปั่นป่วนวิกรังสิต ว่าแต่เกมคู่นี้นี่เป็นการชิงจังหวะนะ พอใครโดนแล้วไม่มีเอาคืนแบบทันควันนะค่อยๆขยับค่อยๆหาจังหวะดูดินิ่งมากทั้งคู่เลย นิ่งหรืออะไรคุณเอก
นิ่งครับ
นิ่งนะ
<laughs> สู้กันด้วยกลยุทธ์แหละครับเอาแข้งขวาเตะซ้ายขึ้นไป
พี่ต่อในห้อง control แล้วอยู่ไม่ได้ต้องออกมานั่งข้างผู้บรรยายครับ ลุ้นให้ออกอาวุธกันแล้วครับเอาคลาสสิกไปไหน คลาสสิกอยู่ค่าย อยู่บุรีรัมย์
ใช่
ค่ายมาดามจิ้ว แต่คู่นี้ได้ต่อยกันคลาสสิกเอ้าครึ่งทางแล้วพักก่อนยกหน้าน่าจะมีอะไรดีๆ เอามายก4เดินแล้วครับทรัพย์บุญเติม
เตะซ้ายเนี่ยครับ เทไม่ล้มครับแทงขวาสวนซะเลย ตีเข่าขวาครับโต้ขึ้นด้วยเข่าครับ สู้กันที่วงในครับเด้งซ้ายแทงขวาคืนมาเด้งขวาครับ ตีขวาคืนเหมือนกันครับทรัพย์บุญเติม
โอ้โหวัดกันที่ร่างกายแล้วครับยกนี้ครับในอย่างเดียวหรือเปล่าเอาจะจับในครับทรัพย์บุญเติมเอาเข้าได้แล้วครับ ขวางเข้าไปขวางไม่ได้ล็อกไว้ก่อน ตีเข้าไปครับต่างคนต่างตีต่างคนต่างเสียบไม่ยอมกันแล้วครับเดี๋ยวต้องดูครับ ยืนระยะวัดกันไปแล้วทีต่อทีนี่ไปปลายเป็นไงเจ็บต่อเจ็บโดนต่อโดนหัวใจใครแกร่งกว่าแต่ว่าบังลีนี่ไปแล้วบังลีนี่จะไปนางโงย่าแล้วครับไม่เอาแล้วไม่มานั่งพักแล้วบังลี
เดินเข้าไปครับทรัพย์บุญเติม เปิดเกมกดดันครับเจอแข้งมาพยายามโต้คืนด้วยเข่าครับ โอ้เนี่ยครับจังหวะตีไปตีมาแกบิดซะเลยครับ พนมกร สบโอกาสเลยครับจังหวะขาลอยครับคู่ต่อสู้บิดเลยครับ
หมัดมาดิ
หมัดขวานำไปก่อนครับ โดนแทงมาแทงซ้ายคืน แทงซ้ายเข้าไปครับ
ยังคงเปิดเกมเดินลุยต่อครับเน้นวงในครับอ้าวทีไปก่อนทรัพย์บุญเติมพยายามจะเขี่ยล่างเขี่ยไม่ลงก็แทงสวนขึ้นไปครับอ้าวดูใน พอในนี่ดูดีขึ้นมาเรื่อยๆครับเบียดเสียดสีแบบนี้ครับด้วยความยาวสรีระรูปร่างด้วยแหละครับจังหวะยกจังหวะเสียบแล้วมันดูชัดกว่า ขณะที่พนมกรเองครับแหมไม่ได้ดูด้อยกว่าเลยครับอาวุธแต่ว่าดูความชัดครับคุณเอกเนี่ยครับจังหวะขวางจังหวะเสียบ
บิดไปบิดมาครับแหมเจอของใหญ่ครับตีซะเลยครับแทงซ้าย ตีเข้าขวาครับทรัพย์บุญเติม โอ้เนี่ยครับใหญ่ว่าล็อกลงมาเสียบอย่างเงี้ยครับ
ยังไงดี พนมกรจะแก้ยังไงครับค่อนข้างจะกดดันแล้วครับแล้วก็ตัวแข็งไปแล้วหรือเปล่าตัวแข็งแล้วหรือเปล่าคุณเอกตัวแข็งหรือเปล่าเอ้าแม่ยังไม่ยอม ยังสู้อยู่30วิ
นวดต่อครับนวดต่อเดินเข้าไปครับ นวดเข้าไปครับโอ้โหหมัดขวานำไปก่อน
โอ้ ยโอ้ย ศอกไปอีก
ศอกงัดแล้วก็นี่ครับขวางไว้แล้วแทงแทง
ไป ไป เอ้ยยังไม่ยอมเอาดิ
พยายามบิดเหลี่ยมมานะครับผ่อนหนักเป็นเบาครับพนมกร
มาถึงตรงนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าใจผมยังดีอยู่ครับพนมกรแม้ว่าอาวุธตอนนี้จะดูเพียงพล้ำแต่ว่ายังไม่ทิ้งตัวดูครับกัดฟัน กัดฟันทันไม่ทันเวลาอีก10วินาทีตรงนี้ชุดใหญ่ๆทรัพย์บุญเติมทรัพย์บุญเติมดูครับกระซวกเข้าไปกระซวกไปเหมือนหยอดเหรียญเติมตังตู้บุญเติมหรือเปล่าไม่ใช่ครับเติมเข่าเข้าไปเรียบร้อยครับจบเกมจบยก4เหลืออีกวินาทีเดียวเท่านั้นเองโอ้โหสะใจพี่ต่อครับนั่งอยู่ข้างๆผู้บรรยายทรัพย์บุญเติมครับถล่มเข่าเอาชนะในก็น็อกเอาพนมกรพยัคฆ์สิงห์ขอน ไปในยกที่4ครับ2นาที59วินาที